วันนี้มารีวิวเหมือนเดิมนะครับ เป็น รีวิวเรื่องของตัวเมนูการใช้งานของตัวรีโมทคอนโทรลของตัวเก้าอี้นวดนะครับ osim Uinfinity นะ มาดูครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วกันนะ เพราะว่าบอกเลยว่าฟังก์ชันเยอะมากนะนะครับ ปุ่มเนี่ยมันจะมีตามนี้เลยนี่สองปุ่มตรงข้างบนนะครับ on off นะครับ แล้วก็ปุ่ม safety stop แล้วก็มีปุ่มตรงนี้ครับ ขึ้นลงเนี่ยตรงนี้คือ up กับกับ down เนี่ยคือปุ่มที่เอาตัวพนักพิงหลังขึ้นหรือว่าลงนะครับ ก็คือปรับเอนนอนนั่นแหละ ส่วนตัวนี้เป็น foot rest ก็คือตัวเท้านะครับ ว่าเราจะเอาเข้าหรือเอาออก นะครับ เอาออกข้างบนเอาเอาเข้าเอา in นะครับ เวลาเอาออกเราเอาออกให้สุดนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเอาออกไม่สุดเนี่ยโปรแกรมนวดเท้ามันจะไม่ทำงานนะเผื่อบางคนแบบเอ๊ะทำไมมันไม่นวดเท้านะครับ แล้วก็มีปุ่มสั่งงาน นะครับ ตรงนี้เป็นตัว pause ก็คือตัวพักชั่วคราวนะเวลาที่เรานวดอะไรอยู่กดหยุดชั่วคราว ตัวปุ่ม upright ตัวนี้ก็คือปุ่มที่ใช้ในการให้ตัวเก้าอี้เนี่ยปรับขึ้นมาตั้งตรงนะครับ แล้วก็มีการเก็บตัวที่นวดเท้าไปด้วยในตัว ส่วนนี้เป็นปุ่มที่ใช้ในการเรียกเมนูโปรแกรม เออนะเวลาอยู่หน้าไหนก็ไม่รู้แหละ กดปุ๊บเข้าโปรแกรมนะครับ อ่ะมาดูทีละอันกันก่อน ดู learn learn more ก่อน learn more ก็คือตัวเมื่อกี้ที่ผมบอกนั่นแหละนะ แต่ละปุ่มมันทำอะไรบ้างนะเขาก็จะอธิบายอยู่ตรงนี้อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ start ครับ มาดู start กันดีกว่า start นี่หน้าตาแบบนี้ ผมให้ดูตัวแรกก่อนแล้วกันนะ เมนูมันไม่ลึกนะครับ ก็คือ setting นะครับ กดโอเคเข้าไป ก็จะมีตัวนี้ปุ่ม shoulder position นะครับ shoulder position คือการที่เราเลือก manual ที่จะปรับตำแหน่งของตัวไหล่เราว่าไหล่เราอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เครื่องมันรู้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ตั้งก็ได้ไหมก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะมีการแบบเข้าไปตรวจสอบอัตโนมัติอยู่แล้ว นะครับ ตอนที่เราเปิดโปรแกรมมันจะมีทำ shoulder detection อยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นเป็นการตั้งค่า default อะนะประมาณนั้นนะครับ เมื่อกี้เนี้ยไปดูนะดูอีกทีนะผมเลือกไปที่สามนะ โอเค ถัดมาครับ เมนูถัดมาเมนู timer ครับ timer คือการที่เราเข้าไปตั้งเวลา ตอนนวด เราอยากจะให้มันนวดแล้วตัดการทำงานเนี่ย ก็คือปิดเครื่องเนี่ยตอนกี่นาที default มันตั้งไว้ สิบห้า นาทีนะครับ หลายๆยี่ห้อก็ตั้ง สิบห้า นาทีนะ นะบางคนอาจจะบอกเออนานไปฮะก็ปรับเอา อันนี้แล้วแต่ครับ แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆ ส่วนตัวนี้เป็นเมนูเลือกภาษานะครับ ภาษาก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษ ภาษาอะไรก็ไม่รู้นี่ผมไม่รู้เหมือนกัน นะครับ มีแค่นี้แหละ คงเป็นภาษาจีนนั่นแหละนะครับ แต่อีกอันนึงคือเมนูเข้าไปสั่งงานตัวบลูทูธกดปุ๊บ มีการ on pairing off นะครับ สถานะ on ก็คือพร้อมในการเชื่อมต่อมือถือนะ ซึ่ง ถ้าจะเชื่อมต่อมือถือก็มีการกด pairing นะครับ แล้วก็ไม่ต้องการใช้งานก็ off นะประมาณนั้น แต่ว่าจริงๆมันสั่งตรงนี้ได้ด้วยนะ เมนูข้างบนตรงนี้สั่งได้เหมือนกันนะครับ เพื่อจะ on off ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ กลับไปที่เมนูด้านหน้าครับ ให้มาดูต่อครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่จะให้ดูคราวนี้เป็นโปรแกรมหลักของเครื่องแล้วนะ บอกเลยว่าเยอะมากนะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมหลักของเครื่องนะครับ โปรแกรมหลักของเครื่อง full body ผมอธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ส่วนนี้เป็น manual ครับ เผื่อเราอยากจะนวดตรงไหนเฉพาะเรากำหนดเองได้เลยนี่คือ manual นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการนวด คอบ่าไหล่ neck and shoulder นะครับ ไม่เน้นไปที่ตัวคอบ่าไหล่นี่แหละ แล้วก็ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาจากมือถือ ซึ่งอันนี้ต้องมีการดาวน์โหลดจากมือถือมันถึงจะเข้ามาเก็บในเครื่องนะครับ เอาทีละเมนูแล้วกันผมเข้าไปที่ full body ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นเรากดโอเค ในนี้จะมีโปรแกรมนะครับที่อยู่ในตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถจะสไลด์หน้าจอแล้วก็ดูได้ว่าเราอยากจะนวดโปรแกรมอะไรนะครับ แต่ละโปรแกรมเนี่ยมันจะพูดถึงโปรไฟล์ในเรื่องของกิจวัตรประจำวันนั่นแหละนะครับ ว่าเราทำอะไรยังไงบ้างเพื่อให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็ตัวโปรแกรมแต่ละตัวก็จะไปเน้นในส่วนที่มีการใช้กล้ามเนื้อประมาณนั้นนะครับ อย่างตัวนี้ lumbar care เนี่ยก็เป็นนวดหลัง นะครับ แล้วก็เน้นไปที่หลังส่วนล่างนะนะครับ ตัวนี้ quick นวดแบบเร็วๆครับ ห้า นาทีจบอ่าอะไรประมาณนี้เผื่อบางคนไม่มีเวลานะครับ recovery ระหว่างวัน ส่วนตัวนี้ผมแนะนำเลยนะ stretch เนี่ยโอ้โหเป็นการนวดที่แบบสุดยอดมาก ยืดเหยียดอ่ะอันนี้มันจะมีการดัดหลังเรา มีการยืดตัวเรานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกเลยว่า มันจะเปิดโหมดเก้าอี้เนี่ยลงนอนไปจนถึงสุดของตัวเก้าอี้เลย นะครับ เป็นโหมดที่ สั่งงานได้จากตัวรีโมทเท่านั้นนะครับ ในมือถือก็ใช้ไม่ได้นะ ต้องมาใช้ที่รีโมทเท่านั้นนะครับ จะมีการปรับเก้าอี้แบบนอนสุดเลยแล้วก็ยืดเหยียด ผมแนะนำเลยนะ ใครที่แบบว่าปวดเมื่อยอยากจะยืดตัวเมนูนี้เลยครับ Stretch แล้วก็มีตัวนี้นี่ มีอะไรอีก มี Relax ครับ นวดแบบสบายๆ มี Energy Energy Recovery ให้ร่างกายมันสดชื่นนะครับ แล้วก็มี Deep Tissue นะครับ กดลึกๆหน่อยนะ เน้นๆ แล้วก็มีพวก Sport Recovery นะครับ ออกกำลังกายมาแล้วก็อยากจะให้มันผ่อนคลายอ่ะนะครับ ประมาณนี้ Beauty หมวดผู้หญิงครับ อันนี้หมวดผู้หญิง นะครับ แล้วก็มีนวดเฉพาะถุงลมด้วยนะ Air Bed เผื่อบางคนแบบโอ้โหนวดด้วยลูกกลิ้งแล้วแบบอาจจะเจ็บอะไรเงี้ย เอาแค่เฉพาะถุงลมนวดเท่านั้นอ่ะถุงลมก็ได้นะครับ มีเมนูให้เลือกเยอะมาก นะครับ เดี๋ยวผมไปต่อ ทีนี้มีอีก Morning ก็คือตอนเช้าเช้านวดเตือนตื่นเช้า ก่อนนอน Night นะครับ Anti Stress นี่ นะครับ มีอะไรอีกอะโหมด Senior นี้น่าจะเหมาะกับผู้ผู้มีอายุนะผู้สูงอายุนะครับ บางคนเขาอาจจะแบบว่า เรียกอะไรผู้สูงอายุบางคนอาจจะมีแบบกระดูกกระเดิกไม่ค่อยดีนะนวดแรงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เลยนะครับ Junior นี่เด็กๆ แล้วก็มีแบบเอ้ยไปตีเทนนิสมาโอ้โหเป็นไง มีแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ซี อี โอ ซึ่งนี่ผมแนะนำนะ ใครที่เป็นคนทำงานนะครับ โหมดนี้เลยครับ บอกเลยว่านวดดีมาก มันก็เป็นการเน้นคอบ่าไหล่กับหลังอะนะนะครับ แล้วจะมีโหมดไตไตอันนี้โหมดผู้หญิงนะโหมดผู้หญิงนะครับ แล้วก็ golfer เนี่ย ชาวกอล์ฟชาวกอล์ฟไปตีกอล์ฟมามันก็จะเน้นมือนะสำหรับตัวนี้เน้นมือไหล่หลังนะประมาณนี้ นะครับ อันนี้เป็นโหมด full body นะที่มีอยู่เป็นโปรแกรมที่มีอยู่ในเครื่องนะครับ ถัดมามาดูตรงนี้มั่ง neck and shoulder กดเข้าไปถึงปั๊บจะเห็นเลยว่ามันไม่สนใจอะไรเลยเพราะ neck and shoulder เป็นโปรแกรมที่อยู่ด้านหน้านะครับเน้นนวดคอบ่าไหล่เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเริ่มทำงานทันที นะครับประมาณนี้ ทีนี้ในเมนูตัวนี้บอกอะไรบ้างนะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่า footrest ไม่ทำงานเพราะว่าตอนนี้ไอ้ที่นวดขาเนี่ยไม่ได้ดึงออกมาสังเกตดูนะอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าเออเนี่ย footrest มันไม่ทำงาน ถ้านวดถ้านวดขาไม่ทำงานเนี่ยสังเกตตัวนี้นะแสดงว่าเราไม่ได้เอาไอ้ตัวชุดเบาะนวดขาเนี่ยออกมานะครับมันก็ไม่ทำ ตอนนี้จะมีการบอกว่ามันทำอะไรบ้างในตัวเครื่อง มีการทุบมีการบีบเนี่ย อันนี้เป็นมือก็เป็นลักษณะแบบหมุนบีบนะครับแล้วก็มีเคาะ ตัวนี้ก็มีการบีบเป่าลมที่ที่ไหล่ช่วงนี้จะมีการบอกหมดแล้วก็บอกด้วยว่าชุดลูกกลิ้งของตัวลูกนวดอยู่ตรงไหนนะครับก้นเราต้นขาเราชุดขาเรา นะครับหรือว่าถ้านวดไปแล้วปรากฏว่าเฮ้ยบ่ามันไม่โดนตำแหน่งไหล่มันไม่ใช่กด shoulder ได้นะแล้วก็มาเลือกตำแหน่งได้ นะครับเผื่อบางคนแบบเฮ้ยตั้งแล้วมันไม่โดน ฟังก์ชันบอกอะไรบ้างครับบอกถึงว่าตัวนวดขาเราอ่ะใช้ทำอะไรเป่าลมร้อนไหมนะครับ อย่างตอนนี้มัน on อยู่ใช่ไหมแล้วก็ปรับเป็น off ได้แต่ว่านวดขาตอนนี้มันไม่ทำงานเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้ออกมานะครับแล้วก็มีตัว ตัวถุงลมตรงขาจะให้บีบไหมครับไกด์นะครับ แล้วก็มีระบบสั่นให้สั่นด้วยไหมซึ่งตอนนี้ถ้าสังเกตดูอ่ะมันกดไม่ได้เพราะว่าตัวนวดขาผมไม่ได้ออกมานะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ strength ครับน้ำหนัก ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวถุงลมนะ แขนส่วนบน อยากจะปรับก็กดหนึ่งที อันนี้ก็คือแรงสุด นะครับเลือกได้ นะแล้วก็ lower arm แขนส่วนล่าง ปรับแบบนี้ก็ได้ ความหนักความแรงนะครับ ตัวที่นั่งเพราะว่าที่ที่ใต้ใต้ที่นั่งเรามันก็มีตัวถุงลมด้วย นะครับแล้วก็ shoulder นี่ shoulder ตัวไหล่เรากับหลังส่วนล่างนวดแรงเบาแค่ไหนนี่สังเกตว่าแรงสุดเลยนะ ปรับได้ครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เวลาต้องการจะกดหยุดการใช้งานนะกด stop ค้างไว้ ออกมาแล้ว นะครับฉะนั้น neck and shoulder ก็คือแบบเน้นที่คอบ่าไหล่น่าจะแบบว่าเป็นเมนูที่ใช้บ่อยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวนี้เป็น manual นะครับกดโอเคเข้าไป manual เห็นไหมสังเกตนะมันจะมีการ detecting shoulder position นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นนะว่ามันจะสามารถ detect ตัวไหล่ได้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งแบบ manual เองอะไรหรอกนะเอาจริงๆแล้วนะครับแต่ว่ามันจะใช้เวลาหน่อยเท่านั้นเอง นะซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าขี้เกียจรออ่ะเพราะว่าเรารู้ตำแหน่งไหล่เราอยู่แล้วถูกป่ะก็กดเลย ก็สั่งงานใช้งานทันทีนะนี่คือ manual นะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้แล้ว manual เนี่ยมันก็จะแบบให้เราเลือกได้ไงว่าเราจะให้มันไปทำตรงไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหม ลูกนวดมันก็ลงไปข้างล่างละมันเป็นตำแหน่งที่เรา manual เอง นะครับ ลักษณะนอกนั้นเมนูก็จะคล้ายๆกันเห็นไหม shoulder position function เหมือนกันเลย นะนะเหมือนกันนะครับ มีแค่ตัวนี้เป็น manual ที่เราปรับได้ว่าจะให้มันขึ้นลงของชุดลูกนวดตรงไหนบ้างนะครับ เป็น rolling เอ่อเป็น rolling position นะครับเห็นไหมตอนนี้ไปอยู่ที่ส่วนหลังตรงกลางแล้ว นะครับ อ่ะกดหยุดกดหยุดก็คือ stop ค้างนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่บอกเลยว่าเยอะมากอันนี้ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมาจากการที่เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมจากมือถือนะครับ ก็คือโปรแกรมดาวน์โหลดครับ กดโอเคไปเนี่ยจะเห็นว่าโอ้โห เยอะเลยนะ ดูดิ อย่างเพียบ นี่เห็นไหม ผมก็ยังดาวน์โหลดมาไม่หมดนะ จริงๆมันมีมากกว่านี้นะ อันแรกก็คือตัวนี้เลย Heavy King นะครับ Energy Massage for the Successful Achiever นะครับ ให้รางวัลกับชีวิตประมาณนี้นะ ออกกำลังกายไปทำงงทำงานอะไรมานะครับ หรือว่าโหมดนี้เนี่ย soccer ชัดเจนนะครับเตะบอล soccer เน้นเน้นขาเลยนะเนี้ยเน้นขา มีโหมด Deep Comfort นี่ นะครับ นวดแบบ Relax นะครับ Relax แล้วก็มีโหมดนี้ครับนี่ Healthy Mom เนี่ยโหมดคุณแม่นะ น่าจะเน้นคอบ่าไหล่นะเนี้ย นะมันประเภทแบบว่าใช้ใช้มือใช้แขนอุ้มลูกทั้งวันนะครับ อันนี้โอ้โหนัก shopper ครับนี่ เห็นไหมเป็นรูปผู้หญิงช้อปปิ้งไงเห็นไหม นะครับ ก็เน้นแขนแหละ เน้นแขนไหล่นะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดมานะ ตอนแรกไม่มีนะครับ ผมดาวน์โหลดจากมือถือมา แล้วก็มี shoulder blade นะครับนี่เน้นไหล่เหมือนกัน แล้วก็มีโหมด Sweet Dream โหมดก่อนนอนนะครับ Good Night Sleep โหมด ซี อี โอ สองนะ ถ้าจำได้มี ซี อี โอ แรกไหมมี ซี อี โอ สอง นะครับ แล้วก็มีโหมดนี้ผมชอบมากเลย เนี่ย ดูมือถือเห็นไหมเล่นมือถือทั้งวัน นี่ไง นะครับ Neck Delight อันนี้ก็คือเล่นมือถือนั่นแหละนะครับ แล้วก็โหมดที่ มีอีกก็อันนี้ Lumbar Delight นะครับ นวดหลังส่วนล่าง อันนี้ดาวน์โหลดมานะ แล้วก็อันนี้ครับ Sleep ก็เป็นการนวดแบบผ่อนคลายเบาๆ ไม่ได้นวดแรงนะ แล้วเป็นลักษณะที่ทำให้เราแบบเออ นอนหลับกลางคืนสบายๆนะครับ อันนี้เป็นโหมดดาวน์โหลด ส่วนที่เหลือจากนี้เนี่ยผมกดโอเคไปมันกลายเป็น เป็นเป็นการนวดไปละอ่าออกไปข้างนอกก่อน หรือจริงๆเมื่อกี้ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะเรากดปุ่มเมนูตรงนี้นะนี่ตรงนี้ เป็นการออกไปที่เมนูเหมือนกันนะครับ ส่วนเวลาที่เราจะใช้กับมือถือเนี่ยนะครับในคลิปหน้าผมจะมาแนะนำว่าใช้ยังไงนะมันจะไปยุ่งกับตัวปุ่มมันนี้แหละปุ่มบลูทูธเห็นไหมมันคลิกข้างบนได้นะ แตะเข้าไปข้างบนตรงนี้ปุ๊บเข้าเมนูบลูทูธเลย พร้อมในการที่จะเชื่อมต่อทันที นะครับจะกด pairing จะกด off อะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี่ on แล้วนะ เนี่ยก็จะไปเชื่อมมือถือผมนะครับตอนนี้ผม off ไปก่อน เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานของตัวเครื่อง osim นะครับ Uinfinity ที่ใช้งานผ่านตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้ นะครับ เป็นหน้าจอสัมผัส นะครับ เวลาที่จะหยุดการใช้งานเครื่องนะนี่สังเกตดูนะ มันจะมีปุ่มตัวเนี้ยปุ่ม on off นะครับ ก็ กดค้างไว้ปิดเครื่องแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ เวลากดกดทีเดียวนะครับ อย่าไม่ต้องไม่ต้องไปย้ำมันนะ เดี๋ยวสายแพรพังนะครับ เวลาจะ on ก็ กดทีเดียวมันก็ on เหมือนกัน รอแป๊บหนึ่ง on มาแล้วนะก็ลองใช้งานกันดูครับ ผมบอกเลยว่าโปรแกรมเยอะมากๆจริงๆนะ ประมาณนี้ครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการติดคลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชม Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ สวัสดีครับ